สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปที่ยายนาไปดูต้นดอกซากุระมานะคะ เพื่อที่จะเอามาปลูกเพิ่มที่สวนตั้งแต่ 3 เดือนที่แล้วเพิ่งได้เอาคลิปมาลงนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูดอกไม้สวยๆ อันนี้เป็นดอกต้นกุหลาบค่ะ สวยมากแต่ก็แพงมากๆ อันนี้ก็เป็นกระถางทั่วไปนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นปุ๋ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นไม้ไปพร้อมๆกันว่าวันนี้ยายนาจะได้ต้นไม้อะไรบ้างไปปลูกนั่น เห็นไหมป๊าป๊าเรียกแล้วต้นดอกซากุระเต็มต้นเอ่ยเต็มรถแล้วค่ะเนี่ยมีกี่ต้นเอ่ย ช่วงที่หลังจากไอ้ดอกซากุระบานเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีราคาที่ถูกลงมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้เราก็จะมาเลือกซื้อเพื่อให้มันบานในปีหน้านะคะ จะมาเลือกซื้อตอนหลังที่มันบานเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะได้ราคาถูกๆ มีต้นไม้เยอะแยะมากค่ะ อันนี้ต้นฮานะมิซึกิหรือเปล่าเนี่ยใช่ค่ะฮานะมิซึกิ อันนี้เขากำลังจะบานแต่ก็ราคาก็ไม่เบาค่ะ มีเยอะแยะไปหมดค่ะ เนี่ยร้านนี้มันเป็นร้านที่มีต้นไม้ขายเยอะมากค่ะ ส่วนมากเราจะมาดูร้านนี้เป็นหลักนี่ต้นองุ่นมัสกัตเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นต้นส้ม <laughs> มีไอ้ลูกเก๋าลัก อันนี้ต้นอะไรลูกแอปเปิลเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ดีกว่าว่ามันจะมีต้นดอกอะไรให้ดูมั่งนะคะ ดูป๊าป๊าซื้อได้เยอะละมั้งเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้พันเตี้ยค่ะ พันเตี้ยเราไม่ค่อยจะซื้อเท่าไหร่เพราะขี้เกียจรักษามัน บานแป๊บเดียวก็จะเริ่มเหี่ยวเฉาแล้วเราไปปลูกต้นไม้ต้นใหญ่ๆ ไม่ต้องไปดูแลอะไรมันมากค่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้าแตงกวานะคะ แตงกวาค่ะ แล้วก็มีต้นพริกและต้นมะเขือแถวตรงนี้จะเป็นพืชผักสวนครัวค่ะ ป้าซื้อเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ต้นลูกพีชและก็ต้นดอกซากุระค่ะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์กันนะคะ
乗るか。知らん
乗れるかな。 คลิปซื้อต้นดอกซากุระก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าโชคดีจงเป็นของทุกๆ ท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ